ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็
สูง
มาป้อนอาหารให้กับน้องต๊อกแต๊กกันนะคะ
สูง
ดูท่านั่งเขากินนะคะ
นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆ
ท่านั่งกินนะคะ โอ้ย ตอกแตก
นอนดีๆ
อ้าว นั่งกินเลยลูก นั่งกินไปเลยนะคะ อ่า ลุกไปไหนอีกอ่ะ
นั่งลงนั่งลงมวยนั่งลงนั่งลงจับ
นั่งลงก่อน นั่งลงกินดีๆลูก
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลง
นั่งลงกินเร็ว
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ให้นั่งลงนะคะ แต่ว่า
นั่งลง
ยกขานะคะ
นั่งลง
ตอกแตก
นั่งลง นั่งลงนั่งลงจับ
นั่งลงเลยลูกนั่งลงเร็ว
นั่งลง เอ
เออนะ
อจับเออ
เออนะ
เออ เออ
นั่งลงกินกล้วยนะคะ ตอกแตก
เออ
ถ้านั่งกินกล้วยนะคะ หืม น่าตีจังเลย
เออ
นะคะ ตอกแตก
บุญสูง
ตอกแตก นักเรียน
เอ
สมองกลับของเรานะคะ
อเฮ้
นาน นั่งกินนานๆน่ะลูก
นั่งลงไหมนั่งกินอีกนั่งลงอีกนั่งลงนานๆนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงไม่ใช่ให้ยกขา เอ
เออ
อ นั่นเออ นั่งกินนานๆลูก
นั่งดๆ
เอีอ ขอบคุณคุณแม่เร็ว ขอบคุณคุณแม่เร็ว
เออ
ขอบคุณคุณแม่แอนหน่อยวะ ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ คุณแม่แอนของตอกแตกด้วยนะคะ ที่สนับสนุนอาหารให้กับน้องตอกแตกนะคะ
เออ
ได้มีกล้วยกินตอนเวลาฝึกเวลาเดินนะคะ
เออนั่งดีๆ
บางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ก็
เออ
บางทีคุณตาก็ป้อนคนเดียวไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ
เออ
ทุกวันก็จะออกเดิน แล้วก็บางทีก็ไม่ได้เดินเราก็ป้อนอยู่ในบ้านของเขานะคะ
มา
เราก็
นั่งลงสวยๆนั่งลง
เหมือนวันนี้เราก็มาป้อนสายๆ แต่ก็จะป้อนกินทุกวันนะคะ
นั่งลงนั่งลงดีๆ
เพราะว่าเขาต้อง
เออ
กินกล้วยตลอดนะคะ
เออ
ทากินกล้วย
กินดีๆ
ตอกแตกอร่อยไหมลูก โอ้ยดูปากนะคะ ดู อร่อยไหม อร่อยบ่ โอ
เอ้อ นั่งนานๆ
ดูท่านั่งกิน กินกล้วยพับเพียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ ตอกแตก
เออ
<laughs> ดูมือ
เออ
มือเขานะคะ
สูงเออ เออ
ตอกแตก
สูงเออนั่งนานๆนานๆเอ
กินน่าอร่อยมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
อ
ที่สนับสนุนเราได้รายได้ทั้งหมดก็
เออ
เราสมทบเป็น
เออ
ต่อเติมบ้านนะคะรายได้แบ่งมา เป็นค่าอาหารมั่ง แล้วก็เรามา ต่อเติมซื้ออุปกรณ์ต่อเติมบ้านให้กับน้องช้างกันนะคะ เพราะตอนนี้งบของเราก็ได้อยู่ที่
เออ
สอง สองหมื่นสองหมื่น
เออ
ห้าร้อยคะแนนนะคะ เราจะยกเสาวัน วันที่สิบนะคะ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดนะคะ
เออ
ตรงกับวันพฤหัสนะคะ เราจะยกเสา
เออ
นะคะ ตอนนี้ก็ได้คะแนนอยู่ที่ หักจากซื้อเสาไปแล้วนะคะ
มา
คะแนนยังอยู่ที่
นั่งลงดี นั่งลง
สองหมื่น
นั่งลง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 
ห้าร้อยคะแนนนะคะเพราะว่ารวมค่ากระเป๋าด้วยนะคะ
เอ
รวมค่ากระเป๋าอะไรที่เรา
อ
ขาย ได้เราก็รวมคะแนนหักจากค่าใช้จ่ายหักให้กับ คนที่ถักกระเป๋าด้วยนะคะ ก็หักแล้วเรา มีคะแนนเก็บไว้อยู่ที่สองหมื่นห้าร้อยคะแนนนะคะ
นั่งนั่งลง นั่งลงดีนั่งลง
ตอนนี้เราได้เสาหกต้นแล้วนะคะ
เออ
มะรืนนี้เราก็ว่าจะไปเอา โครงสร้างนะคะ โครงสร้างข้างบนนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนอาหารช้างของน้องต๊อกแต๊ก
นอนลง
ครอบครัวของเรานะคะ
นอนลงดีนอนลงนอนลงนอนลงดีนอนลง นอนลง นอนลง เดี๋ยวดีเนาะนอนลง เอ
ขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อขึ้นไปนอนลง
ช้างเราได้อิ่ม
เอ อ
ช้างเราได้กินเราก็ ดีใจนะคะ ดีใจที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านโดยเฉพาะคุณ คุณพี่แอนนะคะ สนับสนุนอาหารของครอบครัวเราทุกวันเลยนะคะ แล้วก็คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
นอนลง
คุณมีนา
นอนลง
นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านทั้งลูกฟุตบอลนะคะ แล้วก็ย่ามกระเป๋านะคะ หมวกนะคะ ที่ส่งมาให้ครอบครัวเราได้มี ใส่มี ได้หมวกไปตัดหญ้าไป มีฟุตบอลให้กับน้องต๊อกแต๊กเล่นนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แล้วก็คุณมีนานะคะ ที่ส่งทุเรียนมาให้กับ ทั้งคนทั้งช้างได้กินเลยนะคะ อิ่มทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ ครอบครัวเราก็ ซาบซึ้งน้ำใจของคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
ถอย ถอย
ที่ เอ็นดูน้องต๊อกแต๊กเอ็นดูน้องพี่วันดีแม่แบงค์นะคะ
นั่งลง
ครอบครัวเราก็
เออนั่งลงดีๆนั่น
มีช้างทั้งหมดสี่เชือกนะคะ
เออ
สี่เชือกนี้ก็จะมียายบุญช่วยนะคะ แม่ของแม่แบงค์แล้วก็ แม่แบงค์ พี่วันดี ต๊อกแต๊กนะคะ ทั้งหมดสี่เชือกนะคะ มีเงินเดือนอยู่เชือกเดียวนะคะ ก็คือแม่แบงค์นะคะ เงินเดือนหนึ่งหมื่นคะแนนนะคะ หนึ่งหมื่นสองร้อยคะแนนนะคะ ก็
นอนลง
รายได้ก็ไม่พอที่จะ
นั่งลง
เลี้ยงช้างเพราะว่าช้างที่ไม่มีเงินเดือนที่ตกงานอยู่ก็สามเชือกนะคะ
นั่งลง
ช้างครอบครัวเรามีทั้งหมดสี่เชือกนะคะ คือแม่บุญช่วยยายบุญช่วย แม่แบงค์ พี่วันดี แล้วก็น้องต๊อกแต๊กนะคะ ถามว่าลำบากไหม ก็ลำบากนะคะ ว่าเงินเดือนแค่เชือกเดียว เราต้องแบ่งไปให้พ่อควานที่อยู่ พัทยาที่เลี้ยงช้างของ ยายที่เลี้ยงบุญยายบุญช่วยนะคะ เราต้องแบ่งคะแนนไปให้เขาฝั่งโน้นเพื่อเป็นค่าน้ำมัน ค่าอาหารกับควานนะคะ
มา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  มา
ตอนแรกก็ยายบุญช่วยก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่เชือกนะคะ
มาลง
อยู่บ้านหมดเลยนะคะ ก็คือ มาจากภูเก็ตคือตกงานกันหมดเลยนะคะ ก็คือ ตอนนั้นก็คือคิดอะไรไม่ออกก็คิดว่า พัทยานี่คือเป็นแหล่งหญ้าที่ดีนะคะ คือหญ้าสวยสับปะรดเยอะ แล้วก็ มีปาง ช้างที่ พัทยานะคะ ที่ว่า เขาจะเปิดปางแต่ก็คือ ไม่ได้เปิดนะคะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะคะ เราก็เลย เอายายบุญช่วย ไปอยู่พัทยานะคะ กับพ่อควานนะคะ เป็นน้องสาวนะคะ แม่ควานน้องสาวของคุณยายเองนะคะ ไปอยู่ตรงนั้น ก็ไม่มีเงินเดือนนะคะ ทั้ง ทั้งช้างทั้งคนนะคะ ยังไม่มีเงินเดือน ปางก็ไม่ได้เปิดตอนแรกกะว่าจะเปิดปีใหม่ช่วงเดือนกุมภานะคะ ยี่สิบหกกุมภา
อ๋อ
โรคก็มาระบาดอีกนะคะ เป็นรอบที่สามก็เลยหยุดยาวไปเลยไม่มีกำหนดจะเปิดอีกนะคะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
มามา
ว่าลำบากไหมก็ลำบากนะคะ
มา
ช้างสี่เชือกนะคะ
มา
มีเงินเดือนอยู่เชือกเดียว ก็ไม่เพียงพอที่ว่าจะจะ
มา มา
ดูแลทั้งช้างทั้งควานนะคะ เราก็ หารายได้ก็ไม่มีรายได้ที่จะจะ แม้แต่งานก็ไม่มีทำนะคะ ก็เราก็ต้องเลี้ยงดูช้างของเราไป วันหนึ่งช้างก็กินเยอะนะคะ ตัวหนึ่งก็สามร้อยโลต่อเชือกนะคะ เหมือน น้องต๊อกแต๊กนี่นะคะ เขาก็กินเยอะนะคะ ช่วงหย่านมก็ไม่เท่าไหร่พอหย่านม กล้วยนี้ก็คือเป็นเข่งเลยนะคะเข่งนี้ก็เกือบจะหมดแล้วนะคะ ของเมื่อวานที่เต็มเข่งมา เราก็ป้อนไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่เช้าเราก็ ป้อนตอนเช้าก็ นี่คือป้อนรอบที่สองแล้วนะคะ ถามว่าลำบากไหมก็ลำบากนะคะช้างเงินเดือนแค่เชือกเดียว คือเชือกสามเชือกนี่ก็คือไม่มีงานยังตกงานอยู่นะคะก็ยังดี
ฮะ
คุณยายบุญช่วยก็ไปอยู่พัทยาก็หญ้า คือฝั่งนู้นหญ้าจะเยอะนะคะหญ้าเยอะ แหล่งอาหารก็จะดีหน่อยนะคะเราก็ไปอยู่แต่ว่าควาน ก็ต้องลำบากนะคะ แต่เราก็ได้หักเงินเดือนของแม่แบงค์ไปให้ควานฝั่งนู้นค่าน้ำมันรถค่ากินนะคะ เราก็ ช่วยช่วยกันนะคะ
ลุกอย่ายืน ลุกขึ้น ลุกขึ้นเหยียบ ลุกขึ้น ขึ้น
เราก็ฝากขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่สนับสนุนนะคะ ตอนนี้เราก็อยากจะต่อเติมบ้านให้กับน้องๆช้างกันนะคะ เพราะว่า อากาศร้อนนะคะแล้วก็ตอนบ่ายนี่ก็ร้อนมากแล้วก็หน้านี้เป็นหน้าฝนนะคะเรา
มา เฮ้ยจัดการของผมมา
แม่แบงก์ก็ยังอยู่เราก็อยากจะต่อเติมบ้านให้กับแม่แบงค์ว่าถ้าช้างมาทั้งหมดสี่เชือกก็ไม่มีที่อยู่นะคะเราก็ต้อง ต้อง ต้องต่อเติมไว้ให้แม่แบงค์ถ้ายายบุญช่วยมาอีกก็จะ
นอนลง นอนลง นอนลง
ผูกไว้อยู่ข้างๆแม่แบงค์กันนะคะ
นอนลงนอนลง นอนลง
แต่ตอนนี้ก็ยัง
นอนลง
พ่อควานยัง
นอนลง
ยัง หางานที่พัทยาทำนะคะก็คืองานก่อสร้างนะคะ
นอนลง
ก็
นอนลง
ได้ทำงานก่อสร้างออกไปหารับจ้างทำงานก่อสร้างข้างนอกนะคะ ก็ยังไม่ได้กลับมานะคะ
นอนลงนอนลงดีๆ นอนลง
ไหนหมดแล้วบ่
นอนลงมามา
เอาให้พี่วันดีด้วยสองหวี เดี๋ยวจะสองหวี ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้บารมีประกรรมบารมีโคชสารบารมีช้างนะคะ
นอนลงนอนลงเสือก่อนนอนลง นอนลง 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 นอนลง
บารมีครูประกรรมนะคะ
นอนลง
จงปกปักรักษาคุ้มครอง
นอนลงเคนอนลงดีๆนอนลงนอนลง
คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่สนับสนุนอาหารช้าง
นอนลงเออนานๆด้วยเออบนสูง
ของช่องของเรานะคะบ้านน้องต๊อกแต๊กนะคะ
สูง เสียงด้วยเสียง
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ปลอดภัย
ขอบคุณค่าเสียงด้วยขอบคุณค่าก่อนเลยเสียงด้วยขอบคุณค่าก่อน
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ขอบคุณค่าเสียงด้วย
ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดทำการสิ่งใดก็ขอให้
เสียงหน่อยขอบคุณค่าเสียงหน่อยแล้วเสียงขอบคุณค่าเสียง
ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ
บนสูงด้วยสูง สูงในบนสูง
พวกเราก็ไม่มีอะไร จะตอบแทนนะคะก็มีแต่คำอวยพรนะคะที่จะ ตอบแทนจากใจจริงของพวกเราชาวช้างเลยนะคะ ของครอบครัวเราเลยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอให้ช้างทุกๆเชือกนะคะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้ค้ำให้คูณเหมือนกันนะคะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ค้ำคูณนะคะ ช้างอยู่ข้างนอกก็ขอให้ ปลอดภัยกันทุกคนทุกเชือกนะคะ สวัสดีค่ะ